ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับของวันที่สิบเจ็ดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจากประเทศเวียดนามนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ อืม อ่ะมาแล้วอ่ะชมเลยก่อนเลยเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะครับ เด่นนะครับหกเจ็ดแปดนะครับ จดไปนะครับหกเจ็ดแปดเน้นที่หกกับเจ็ดนะคู่กับสองสามนะครับ สองหกสองเจ็ด สามหกสามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดนะครับตามนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เด่นเน้นที่สองกับสามอยู่ตรงนี้ ฟันธงที่หกนะ พอฟันธงที่หกนะครับสี่หกนะครับ ห้าหกนะครับ ฟันธงที่หกนะครับตามนี้นะ อ่ะจดเอานะครับ หกเจ็ดแปดเน้นที่หกกับเจ็ดฟันธงที่หกนะครับหกสอง สองหก หกสามสามหก หกสี่สี่หก จดทันอยู่นะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปช้าๆนะครับ อ่า แล้วค่อยคุยกันก็ได้ไม่เป็นไรหรือไม่ต้องคุยก็ได้ขอให้มันเวลาพอควรนะครับ ห้าหกหกห้า สองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามสีเหลืองๆคือเด่นนะ อ่าสีไม่เหลืองก็คือรองนะครับประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชวนชอบค่อยจัดนะไม่ชวนไม่ชอบก็ลื่นลมนะครับเมื่อวานเข้าบ่ ให้ห้าหกเจ็ดมาห้านะครับ มาห้าแต่เป็นตัวรองนะครับไม่รู้ได้ลงให้หรือเปล่าเมื่อวานเลยไม่ใช่ว่าเน้นแต่หกกับเจ็ดนะห้าเก้าก็ไม่เข้าอยู่ดีห้าเก้าเพราะว่าให้ศูนย์หนึ่งสองสามเมื่อวานนี้สรุปเป็นว่าหลุดว่างั้นเถอะนะ เน้นผิดตัวนะครับประมาณนี้นะ มันออกสองเก้ากับห้าเก้านะครับอืมสองเก้ากับห้าเก้า อืมโอเคตามนี้นะครับชวนชอบค่อยจัดนะ เน้นที่หกนะครับอยู่นะนะครับส่วนเจ็ดกับแปดใครชอบก็จัดไปนะครับ หกจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ในสีเหลืองนี่คือเด่นนะครับตามนี้นะครับ ครับตามนี้เลยครับ ชวนชอบค่อยจัดนะครับอืม จดไปนะครับ โอเคนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ